ไปติดตามการบริจาคโลหิตของพี่ๆทหารกันครับ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบสามนะครับนำกำลังพลจิตอาสาของหน่วยบริจาคโลหิตช่วยเหลือครอบครัวน้องพลทหารครับ พันโทวิทยาสาริยาผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบสามพร้อมด้วยคณะนายทหารของหน่วยร่วมบริจาคโลหิตช่วยเหลือนายคำผันหอมสมบัติคุณตาของพลทหารพานุพงศ์ปรัชญา ผัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสังกัดกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบสามซึ่งมีความต้องการโลหิตในการผ่าตัดรักษาอาการป่วยณโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี โดยกำลังพลสามารถบริจาคโลหิตได้จำนวนทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อย ซีซี เพื่อเป็นการช่วยเหลือและแสดงความห่วงใยต่อครอบครัวของทหารกองประจำการของหน่วยตามนโยบายของกองทัพบกซึ่งการบริจาคโลหิตยังเป็นการสนับสนุนธนาคารเลือดเพื่อช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองเพื่อให้มีปริมาณโลหิตสำรองเพียงพอสำหรับผู้ป่วยต่อไป